น้องไห
สุดยอด เก่ง อันนี้แบบหนึ่งคือแต่ปลาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับฟลุ๊คสตอรี่ครับผม วันนี้พามาชมทุ่งนาสีทองนะครับใกล้เก็บเกี่ยวแล้วนะ ภายใต้ทุ่งนาสีทองเราก็จะมีปลานะครับปลาเล็กปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อยปลาหมอปลากระดุกปลาเขยงนะ <laughs> นี่นะครับเขาจะอยู่นี่ครับตาม น้ำที่มันขัง ขังแล้วใกล้จะแห้งแล้วแหละนะครับปลาเขาจะมารวมกันอยู่เป็นที่เดียวกันนะครับอย่างงู้นนะแบบนู้นแบบนู้นซึ่งพี่ผมก็จับไปแล้วนะส่วนหนึ่ง นะ ก็ ฤดูกาลนะครับเก็บเกี่ยวแบบนี้ครับกินปลากันครับปลาหมอปลานานะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะว่า พี่ได้ปลาอีกไหมนะ พอดีมาไม่ทันนะแกบอกว่าแกยกไปประมาณ5ครุแล้ว เดี๋ยวไปดูครับ อยู่ตรงกลางนู่นนะพี่ ปลายังเยอะเลยนะนี่
ปลา ดุกก็เยอะอยู่นะ
ปลาดุกนา
ปีที่แล้วไม่ค่อยมี ปีนี้โอเคอยู่ โอเคนี่คือ5 ตัวเอง
กินไม่หมดก็เลี้ยงไว้ค่ะ
เทลงสระครับ แจก
ที่ปีนี้เขาได้กินกันทุกคน เมียรามอัด
เรา ไม่ใช่ อยากกินอยากฆ่าหรอกเราอยากจับ
ก็หน่อยมันสนุกตอนจับแต่ตอนกินมันแล้วแต่ใครจะกินแค่นั้นแหละ อู้ปลาเยอะแยะเลยครับ นี่อู้ เนี่ยจุบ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 เลยใส่นาเนี่ย เดี๋ยวสักพักไม่นานคงจะฆ่าแหละ ประมาณ อีกอาทิตย์หนึ่ง น่าจะแห้ง เดี๋ยวไปดูปลาที่นู่นดีกว่าฮะปลาที่จับไว้แล้วนะ มีปลาอะไรบ้าง ไปดูปลาบึกนะที่หลุดมาจากนาด้วย <laughs>
เราลึกตัวนี้
เราลึก
เราลึก นี่
ปลาบึกกีทา
ไปจะปลาบึกอยู่ได้หรอ
มันก็ได้นะ โอ้นี่ครับป
ปานก็ได้
ลาหมอล้วนๆนะ
ปลาบึก
อันนี้ปลาอะไรนะปลากดเนาะ
เลยโจ
ภาษาไทยนะ
ปลาขยง
ปลาขยง
ปลากุดริคลัง อันนี้อะไรกันโจ
ปลาที่ลง ปลาโจทั้งอ้อ
ปลาขยงครับ แล้วก็ปลานิลปลาขารวมทั้งปูนะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูทางนี้ฝั่งนี้ลูกปลาอันนี้ปลาที่ตายแล้ว อันนี้ปลาช่อนปลาขาว
สวรรคต ปลาที่สวรรคตแล้ว
นี่
อันนี้เอาไป
โจ
หมกได้นะหมกใบตอง ปลาตามฤดูกาลเนาะ ช่วง ต้นพฤศจิแบบนี้ใกล้การเก็บเกี่ยวนะ ถ้าเราไม่จับมันก็จะเป็นอาหารของนกเราก็เสียดายแย่นะ เราจับมาเรากินไม่หมดอีกนะเราก็แจกจ่ายพี่น้องชาวบ้านไม่ก็ปล่อยลงสระคืนนะ ปลาโอ้สนใจก็ ติดต่อได้ บ้านใกล้เรือนเคียง ไม่มีกินก็มาเอาไปกิน ก็ลำพังก็ น่าจะกินไม่หมด ทางนู้นที่กำลัง
เลยนะก็จะชูเป็นช่าง
สับ นะทุบหัว เพื่อที่จะนำไปทอดนะ ปลาพวกนี้ส่วนมากทำเมนูอะไรได้ไม่ค่อยเยอะแล้วเนาะบานแต่ ทอดเนาะ
ได้แต่ทอด
ทอดก็
ทอดนั่นแหละ
ห่อ
ทอดห่อใบตองหมก
หมก
ใบตองหมก
ตามเครื่องใส่
ห่อหมก
หมกใบตองฮะว่านั้น
ปลาบู เลยเจ้าไอ้ซี่คง ไตรปลื้มจัดวัดพืช
ปลาบูโยนลงสระปลาไหนที่ควรเลี้ยงเราก็เลี้ยงปลาไหนควรกินเราก็กินนะ
อันนี้เอง คือว่าแรง อันโซ่หรือไตรอัง ก็ไหน
ก็เหลียงทอดนะ
ตัวอย่างจิ้มกันเนาะ
เลี่ยงเลี่ยงรา
แต่กระตับ
จังไง เงียบมาเหย
ปลากระตับก็คือปลาหมอเทศนะ มีปลาหมอเทศมีปลาดุก ปลา ช่อนปลาหมอนะ หลากหลายชนิดเลยนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะ
ดาน
ปูนี่ก็จะเอาไปเลี้ยงต่อ หรือทอด
เอาไปปล่อยไว้ก่อน
ปล่อยเลี้ยงไว้ก่อนคุณไว้ก่อนถึงเวลาค่อยกิน
อันนี้คุณตุ
ปูนาล้วนๆนะ
เราไปได้มาเคยใจแกให้วุฒิเดียวหอย
เลยเด็ดนะ กีทาโนติดมันแคร่นะ
โอ้นี่ใส่หมด
กีทาต้องเดินตะเวนในมอตีราปลาขยงนี่ต้มใส่ใบมะขามเนาะ นี่ครับปลาขยงเนี่ย ปลาขยงครับต้มใส่ใบมะขามเปรี้ยวๆใส่ขมิ้นใบมะขามโอ้เจ๋วเลย หรือปลาช่อนอะไรหลากหลายครับมีปลาอะไรบ้างนี้
มีปลาอะไรเนาะ
ปลากระดี
ปลาหมอปลากระดี
ปลาหมอปลากระดีปลาช่อน
โอ้นี่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะสุดยอด <laughs> อันนี้ปูค่ะปูค่ะ
อันนี้น่าจะทำแปะสะได้นะ ปูนา
ปู
อันนี้
อันนี้ใคร
ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
ทอด
จะทอดบ่หรืออะไรนี้
จะทอดค่ะ
จะทอดนะ
មានខ្លះហើយខ្លាញ់មើលមាន អត់កើតអី
ครับวิถี ชีวิตนะของคนชนบทของชีวิตชาวนาหลังก่อนเกี่ยวข้าวนะต้องจับปลาก่อนนะ ถ้าไม่จับก็รถเกี่ยวก็เหยียบหมดนะไม่งั้นก็ตายเป็นอาหารของนกนะ เราเอามาทำกับข้าวทำเมนูอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ไม่ค่อยเชะ
ปลาครับ
โอ้
วอกินใน
ล้างสะอาดแล้วครับ
มีรุกรบรู โอ้ย
นี่ครับอันนี้เป็น ข้าวส่วนหนึ่งที่เกี่ยวมาแล้วนะฮะจากนาอีกแปลงนะครับผม เหลืออีก ประมาณ9 ไร่ 10 ไร่นะยังไม่ได้เกี่ยว นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งก่อนนะฮะ ใกล้แล้วครับใกล้สิ้นสุดการทำนาแล้วปีนี้ ก็ข้าวค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ เพราะปีนี้ได้น้ำดี <laughs> แล้วก็ปุ๋ยดีนะ ปลาก็ ไม่ใช่ปลานี่โกเด็กกระนะพี่เรื่องไหน
จ้าทุกสัน ทุกอะไรพูดก็ ทุ่มมัน
อ๋อทำเป็นร่องเป็นร่องอย่างนี้ไว้เพื่อที่จะให้มันร้อนข้างล่าง
เป็นร่อง
ให้เป็นร่อง จะเป็นเทคนิคนะในการตากข้าวนะ
เอา ออก
คนตัวจับอัน
โอ้เยอะเลย
ត្រង់ត្រង់ត្រប់អញត្រប់
นี่อันนี้สมัยเดิม ปลาเมลทอด มิงเมียนจ้ายน้องชอบ
เมนูลำบากคนแก่ทอด ลำบากคนแก่กินฮะ
คนตัว
คุณแกกินลำบากเจ
เออน้องไห
สุดยอด
ตีเงียบวัน ตีเงียบมา
คือแต่ปลายเป็ดจริงๆ ทำแบบนี้คือแต่ปลายไตรบ้าง
ส่วนมากจะเป็นปลาหมอนะ ปลากระดี่ อันนี้จะตักออกให้หมดเลยบ่เราจะล้าง
เจ้าเพาะจะตีดุเงียบ
พี่ชายก็ไปหาอีกแล้วครับอันนี้แกเอามาประมาณ 5-6 ครุแล้ว แกบอกว่ามันเหลืออีกหลายนาอยู่ที่ยังไม่ได้จับนะ แกสู้มากเลยเรื่องปลานี่ แกไม่กินเท่าไหร่หรอกแต่เรื่องจับนี่แกขอให้บอกนะ
ลงสระเยอะเทไป 4-5 ถัง
อะไรปลาหมอเหรอ
เทลงสระ ดูที่มันระบาดไง โอ้ยอย่าเทอย่าเท
มันก็ไม่มีใครกิน
ก็กินกันไม่ทันไง เอ็นเทไปกี่ถัง4 ถัง
แต่ปลาหมอตัวนั้นใหญ่ๆเมื่อวานตกได้ตัวหนึ่งตัวเท่าเกือบฝ่ามือ
ไอ้นั่นปลาหมอเทศ น่าจะโจ้ยไง
นั่นแหละ
ปีที่แล้วจับได้20 กว่าตัวแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
งั้นถ้าไปนาแต่โจ้ยน่าจะได้อยู่ไอ้ปลาหมอใหญ่
ตรงนั้นแหละปีที่แล้วจับนานั่นเอง ขนาดนกกินแล้วนั่นยังจับได้ตั้ง20 กว่าตัว มีตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยประมาณ4 ตัวโลอ่ะ เยอะแต่เจมไตรกระตรับ
นะ
ไตรกระตรับล้วนๆเลย
เจมจะก็เลยจะเอาไปเทไป
เจมที่บ้าน ใส่ถัง มันเป็นปลากระตรับมัน กินไม่อร่อยหรอกก้างมันเยอะก้างแข็งด้วย
ยู ปลากระตรอบเลยอร่อยจะตายตอนมันใหญ่อะ
อันนี้ล้างแล้วล้างอีกสองรอบ
ไม่ก็เลี้ยงเพาะใจหนู มุตุย่อยน้องมาอ้อยอมคัดอ่ะ อานางเงือบอมจะดะอาจารย์เรา ใช่
เนี่ย จัดเลย
ยังไม่จ้าพวกเขาต้องคัดนี้ บ้านทุ่มบันไดก็ได้
จำข้าให้ ทำข้าเลย แต่เรียกแบ๊ะข้าเลย
ปลาหมอล้วนๆครับ
ช่วยตัวมือโอเค
คัดแยกอันตายออกฮะ ตัวไหนตายแล้วก็อาคัดออก ตัวไหนรอดแล้วก็ เลี้ยงไว้กิน ลูกปลาบึกครับ
ปลาดึกปลาบึกกระเดดค่ะ
จากนั้นเราก็นำมาแปรรูปแบบนี้นะครับปลาที่จับมาได้นะ นำมาทอดให้กรอบๆนะ เป็นปลาหมอนะปลาหมอปลาช่อนนะ ทอดกรอบกิน นะ การแปรรูปปลาจากนานะฮะ ครับประมาณนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับการหาปลานะในช่วงของ เก็บเกี่ยวนะครับก่อนเก็บเกี่ยวนะพี่น้องชาวนาชาวไร่ทุกคนก็อาจจะมาหาปลานะหลังจากที่น้ำนาลดอย่างนี้นะครับก็จะเป็นปลาหลายๆชนิดที่คุณผู้ชมได้เห็นกันนะไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทับทิมไม่มีครับปลาทับทิมไม่มีปลานิลก็ไม่มีนะปลาดุกปลาหมอปลาช่อนนะปลากระดี่ประมาณนี้นะครับผมก็จะนำไปประกอบอาหารกันนะครับถ้าปล่อยเขาไว้เขาก็จะตายไม่งั้นก็ไปเป็นอาหารของนกนะครับรวมถึงนะเวลาเราเกี่ยวข้าวนะ เราไม่จับเขานะ รถเกี่ยวนะจะเหยียบเขาตายโดยที่มันน่าเสียดายนะที่เราสามารถจับเขาได้นะมาประกอบอาหารนะครับโอเคครับเจอกันครับสำหรับ ฟลุกสตอรี่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับ ทุ่งนาสีทองแบบนี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ